สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาแนะนำมือถือสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือที่ถ่ายรูปสวยนะครับ จอใหญ่แบตเยอะนะครับ รองรับการชาร์จไวนะครับ แล้วก็ชิปประมวลผลต่างๆ ดี สเปคดี ราคาดี เครื่องดีนะครับ วัสดุดีพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ก็คือ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S นะครับ แล้วก็วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่บันทึกด้วยมือถือ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S เลยนะครับ ก็เลยจะไม่มีเครื่องในมือผมตอนนี้เพราะว่าใช้บันทึกอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมือถือที่มีราคาที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สเปคก็คือ เป็นมือถือที่มีอ่าดีไซน์สวยนะครับ ก็คือเป็นกล้องแบบ flat design แล้วก็อ่าดีไซน์ ห้าพัน กว่าบาทที่มีดีไซน์ หน้าตาแบบเป็นหมื่นเลยฮะ แล้วก็เรื่องของชิปนะครับที่เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็เพิ่ม microSD ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์นะฮะ มาพร้อมหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับความละเอียด Full HD Plus ครับ สำหรับการใช้งานต่างๆนี่ถือว่าไหลลื่น แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการใช้ทำงานใช้เรียนนะครับ แล้วก็ใช้โซเชียลเล่นเกมความบันเทิงต่างๆนะครับ ดูหนังดูซีรีส์อะไรต่างๆนะครับ ดีเลยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มอมอ ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครจะเสียบไมค์นะครับทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย เราก็เอาไมค์ที่เป็น ยู เอส บี Type C มาเสียบได้เช่นกันนะครับ ปกติเนี่ยเเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นมือถือที่มันไม่มีพอร์ต สามจุดห้า เนี่ยเอา ตัว ไมค์ Type C ใส่ปุ๊บบางทีก็ใช้ไม่ได้นะ แต่อันนี้ต้องลองดูนะครับ อันนี้ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้เนี่ยไมค์ก็คือมาจากไมค์ที่อยู่ติดปกเสื้อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าบนกล่องเนี่ยในกล่องนะครับจะไม่ได้มี หัวชาร์จมาให้นะครับ ก็จะเป็นมีเฉพาะสายที่เป็น ซี ทู ซี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหาหัวชาร์จมาต่างๆเนี่ย หรือว่าสายรองรับนะครับ จะทำให้คุณชาร์จได้รวดเร็วนะครับ fast charge สูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าช่างใช้หัวชาร์จ ที่รองรับนะครับ แล้วก็ใช้สายชาร์จที่รองรับนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ เอามาแนะนำกันสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือที่มีราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็เราจะมีตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูด้วยแหละว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยไปใช้ถ่ายรูปเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าพอเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะไม่ได้มีการสั่นเหมือนกับรุ่นสูงๆนะฮะ ก็อาจจะต้องใช้ไม้กันสั่นมาช่วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ใช้ทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านแบบเนี้ย เราก็ใส่ขาตั้งกล้องก็ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็ใช้ กล้องมือถือตัวนี้บันทึกอยู่นะครับ ก็ ถือได้ว่า ทำได้ดีเลยล่ะนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ถ้ามองหามือถือสัก สามพัน นะครับ สี่พัน เนี่ย เราอาจจะบอกว่าเฮ้ย ขยับไปหน่อยแล้วกันสัก หกพัน อะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ถือได้ว่าทำได้ดีแล้วล่ะ แล้วก็ ถือว่าตลาดเดือดนะฮะ กับราคานี้เนี่ยที่หลายๆแบรนด์ออกมาเนี่ย ก็มาแข่งกันใน rate นี้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้ชิปนะครับ ตอนนี้ก็ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ การใช้งานต่างๆก็ เรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วล่ะ เพราะว่ามีการอัปเกรดนะครับจากรุ่นที่ผ่านมาเยอะพอสมควรเลยครับ ถ้าเกิดว่า ใครติดตามข่าวนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น Galaxy A ศูนย์ สี่ S นะครับ ตอนนี้จะเป็น Galaxy A ศูนย์ ห้า S นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของหน้าจอที่เป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ถือว่าจอใหญ่นะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าการให้แรมมาหกกิกนะฮะเออลื่นไหลเลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ ROM นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก เพิ่ม microSD ได้หนึ่ง หนึ่งเทราไบต์นะฮะ อ่ะ ก็ ใช้งานได้สองซิม แต่รองรับเป็น สี่จี นะครับ ไม่ใช่ ห้าจี นะฮะ ก็เป็นมือถือที่เรียกได้ว่า อ่า อย่างผมนะผมจะมีมือถือเครื่องหลัก แล้วก็มือถือที่ใช้ทำงานอย่างเงี้ย เพราะว่าเราจะมีไลน์อีกอันนึงที่ใช้ทำงานอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าใช้อีกเบอร์นึงไว้คุยงานอะไรแบบเนี้ย ก็ สามารถที่จะ เอาตัวเนี้ยมาเป็นเครื่องทำงานได้เหมือนกัน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สบายเลยครับ คือใช้งานได้แบบ ยาวๆเลยทั้งวันนะฮะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลยครับ กับมือถือ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S นะครับ ก็ตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับ จะมีตัวสแกนนิ้วที่อยู่ ข้างๆสีก็จะมีสี Black กับ Silver นะครับ แต่ว่าความเป็น Silver ของมันเนี่ย มัน อ่าสะท้อนกับแสงต่างๆเนี่ยมันก็เออโอเคอะสวยนะครับ แต่ว่าทุกคนน่าจะใส่เคสอยู่แล้วล่ะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้นะครับ เราใช้ไฟแค่ สองดวงแค่นั้นเองนะครับ เป็นไฟ ไฟดารานะครับ ที่ใช้ ช่วย เพิ่มแสงสว่างนะครับนี่เห็นไหมฮะเพิ่มแสงสว่างให้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมีโคมไฟอีกดวงหนึ่งนะฮะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอามือถือในราคาประมาณเนี้ยนะครับ มาใช้ ทำคอนเทนต์นะครับอ่าก็เติมไฟสักหน่อยผมว่าโอเคละ แต่ว่าจริงๆถ้าอ่าด้วยอ่ากล้องมือถือเนี่ยต้องบอกว่าอ่า ภาพถ่ายอะไรที่เราให้คุณได้ดูเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพถ่ายที่เราถ่ายมาตั้งแต่ตอนที่ซอฟต์แวร์มันยังไม่อัปเดตอ่าอ่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเครื่องไปเนี่ยเราอัปเดตอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย อะไรพวกภาพถ่ายหรือวิดีโออะไรมันน่าจะดีดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องออกตัวไปก่อนนะครับว่าเออบางทีเราได้จับเครื่องก่อน ขายนะครับ มันอาจจะได้ซอฟต์แวร์ที่ไม่เหมือนกับตัวที่ขายจริงนะครับ ก็อาจจะทำให้แบบมันมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ว่าทีนี้สุดท้ายถ้าเกิดคุณอยากจะลองก็ลองไปดูที่ช็อปแล้วกันนะครับ ไปดูจับเครื่องอะไรไปลองถ่ายลองอะไรดูนะครับ ดูลองดูที่ช็อปได้เลยนะครับ ว่าถ้าสนใจนะครับ ตอนนี้สเปคดีเลยล่ะ แล้วก็ ถือได้ว่า ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะครับ แนะนำเลยเพราะว่าเราใช้มาจากหลายงานเลยนะครับ อ่าได้ภาพที่สวยเลยครับ
มาดูภาพถ่ายกันนะครับ ก็ถือได้ว่าทำได้ดี แต่ว่าจะต้องมีเรื่องของแสงเข้ามาช่วยนิดหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าแสงดีเนี่ยก็จะได้ภาพดี อีกอย่างหนึ่งเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย พอกดถ่ายปุ๊บเนี่ย มันไม่รู้สึกว่าเรากดถ่ายอ่ะ มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ ถ่ายไปหรือยังอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะต้องมีการ อ่า กดถ่ายภาพเนี่ย แล้วก็สังเกตดูนิดนึงนะครับ แต่ว่าการถ่ายภาพเนี่ยเซลฟี่อะไรต่างๆเนี่ยได้ภาพที่สวยเลยครับ แล้วก็การจับโฟกัสต่างๆ เกิดเป็นการโฟกัสแบบระยะใกล้อะไรต่างๆ ถือว่าทำได้ดี แต่อย่างที่บอกแหละว่าบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่ามันได้ภาพที่สวยหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากภาพที่ได้เนี่ย ถือว่าโอเคเลยครับ ใช้ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ถือว่ามือถือ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย ถ่ายภาพได้สวยมากๆละนะครับ กับราคานี้ครับ
ก็เอามาแนะนำกันครับสำหรับ Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับ